นี่คือโมกกลุ่มกอ ที่ผมลงดินไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว ตอนนั้นผมตั้งใจว่าจะให้เขาอยู่ในดินสัก 2-3 ปี เพื่อให้รากและลำต้นได้แข็งแรงก่อน ค่อยยกขึ้นมาเลี้ยงบนกระถางจริง แต่พอมาถึงวันนี้มีเหตุจำเป็นที่ทำให้ต้องย้ายขึ้นกระถางเร็วกว่าที่วางแผนไว้ เพราะว่าช่วงนี้ผมจัดสวนใหม่ ทำให้ระบบสปริงเกอร์ที่เคยให้น้ำกลับไปไม่ถึงต้นนี้ ผมจึงตัดสินใจย้ายเขามาอยู่ในกระถางแทนครับ และนี่ครับกระถางใบใหม่ที่ผมสั่งทำขึ้นมา เพื่อโมกกลุ่มกอต้นนี้โดยเฉพาะ แต่ก่อนที่จะปลูกลงไป สิ่งสำคัญที่สุดคือการเตรียมกระถางให้พร้อมก่อนครับ ผมใช้ตะข่ายมาตัดแล้วล็อกด้วยลวดปิดไว้ตรงรูระบายน้ำ วิธีนี้จะช่วยกันไม่ให้วัสดุปลูกไหลออกเวลารดน้ำ และยังช่วยให้รากอยู่ในกระถางได้นานขึ้น ไม่ทะลุออกไปด้านล่าง การเตรียมเล็กๆแบบนี้สำคัญมากนะครับ เพราะมันคือพื้นฐานที่จะทำให้ต้นไม้แข็งแรงในระยะยาว นี่ครับ กระถางที่พร้อมสำหรับการย้ายบ้านของโมกต้นนี้ เมื่อกระถางเตรียมพร้อมแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการจัดตำแหน่งกระถางให้เหมาะสมครับ ผมเลือกวางกระถางลงบนท่อที่ยกสูงกว่าพื้นเล็กน้อย วิธีนี้จะช่วยดูแลวัชพืชง่ายขึ้น และที่สำคัญเวลามองบอนไซเราควรมองด้วยระดับสายตา การวางบนท่อสูงแบบนี้จึงช่วยให้มุมมองต้นนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ หลังจากจัดกระถางให้นิ่งและขนานกับพื้นแล้ว ผมรองก้นกระถางด้วยขุยมะพร้าวเล็กน้อย ขุยมะพร้าวจะช่วยให้รากได้รับความชุ่มชื้นสม่ำเสมอ และยังทำหน้าที่เป็นชั้นกันดินไหลออกจากก้นกระถางอีกด้วย เมื่อกระถางเตรียมพร้อมแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญที่สุดในวันนี้ครับ นั่นคือการขุดโมกขึ้นมาจากดิน ผมเริ่มจากขุดรอบๆโคนต้น กะระยะให้ตุ้มดินมีขนาดพอดีกับกระถางที่เตรียมไว้ จากนั้นค่อยๆใช้เสียมเซาะตัดรากด้านล่าง รอบลำต้น เพื่อรักษารากหลักเอาไว้ให้มากที่สุด เมื่อได้ขอบตุ้มรากตามต้องการแล้วจึงค่อยงัดขึ้นมา และค่อยแต่งตุ้มรากให้บางลงเพื่อให้เหมาะสมกับกระถางใบใหม่ครับ เนื่องจากโมกกลุ่มกอต้นนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่ การยกขึ้นมาทำคนเดียวจึงไม่ใช่เรื่องง่าย ผมจึงได้รับเกียรติจากนิรินทร์บอนไซสตูดิโอ มาช่วยในครั้งนี้ ต้องขอบคุณมากๆเลยครับ หลังจากขุดขึ้นมาได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการเคลื่อนย้ายครับ ผมกับเพื่อนช่วยกันยกต้นโมกขึ้นวางบนรถเข็น เพื่อให้เคลื่อนย้ายได้สะดวกมากขึ้น จากนั้นก็เข็นไปจ่อกับกระถางใบใหม่ที่เราเตรียมเอาไว้กันครับ เมื่อมาถึงกระถางแล้ว ผมใช้เวลาสักพัก ในการเล็งองศาการปลูก เพราะมุมมองเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับบอนไซ การเอียงหรือหมุนเพียงเล็กน้อย ก็สามารถเปลี่ยนบุคลิกของต้นไม้ไปทั้งต้นได้เลย และเมื่อได้มุมที่พอใจแล้ว เราก็ช่วยกันยกกระถางขึ้นอย่างระมัดระวัง เพื่อให้ต้นโมกกลุ่มกอนี้ได้ย้ายบ้านเข้าสู่กระถางใบใหม่อย่างสมบูรณ์ครับ เมื่อโมกกลุ่มกอของเราอยู่ในกระถางเรียบร้อย ขั้นตอนสุดท้ายคือการเติมวัสดุปลูกครับ ผมค่อยๆเติมขุยมะพร้าวรอบๆตุ้มรากให้เต็มกระถางอย่างระมัดระวัง เพื่อรองรับรากและช่วยให้ดินเก็บความชื้นได้ดี วัสดุปลูกแต่ละชั้นมีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพของต้นไม้ทั้งต้นนะครับ และนี่ครับ โมกกลุ่มกอของเราหลังจากขึ้นกระถางเรียบร้อยแล้ว การได้เห็นต้นไม้ที่เราดูแลมาตั้งแต่ปลูกในดิน จนย้ายเข้ากระถางใหม่ มันเป็นความสุขเล็กๆ ที่ทำให้รักงานบอนไซมากขึ้นทุกครั้ง ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ฝากกดติดตามและรอติดตามต้นไม้ต้นต่อไปในสวนของผมด้วยครับ